โอเคค่ะ เราก็จะปิดไฟก่อนค่ะ Hello guys, welcome to my channel Easy Doing. สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Easy Doing นะคะ วันนี้นะคะจะมาทำไก่อบเห็ดคีโตค่ะ ตามมาเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ เราก็มาโขลกกระเทียม พริกไทยรากผักชีก่อนนะคะ โขลกไปพร้อมกันเลยค่ะ แตกขนาดนี้ค่ะ ใส่น้ำมันมะกอกค่ะ สักสองช้อน น้ำปลา แล้วก็สามเกลอที่เราโขลกไว้เมื่อกี้นะคะ เสร็จแล้วก็คลุกเคล้าค่ะ เราสามารถใช้ส้อมนะคะ จิ้มจิ้มจิ้มได้นะคะ เพื่อให้เข้าเข้าเนื้อนะคะ ถ้าเรามีเวลาหมักน้อยนะคะ วันนี้มีเวลาแค่ชั่วโมงเดียวนะคะ ก็จะ หมักหมัก จิ้มจิ้มไว้ก่อนนะคะ เราจะหมักทิ้งไว้หนึ่งชั่วโมงค่ะ แล้วเดี๋ยวค่อยเอามาอบในกระทะ ใส่กับเห็ดนะคะ ไว้แบบนี้ก่อนค่ะ ให้เขาซึม ให้เครื่องซึมเข้าเนื้อมากกว่านี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูตอนอบกันค่ะ ทำแบบง่ายๆค่ะ ตอนนี้เรามาเก็บลูกหม่อนค่ะ มอนเบอรี่ เอาไป ใส่กับ ไก่อบค่ะ มอนเบอรี่ อุ้ยร่วง พอละค่ะ แค่นี้ เดี๋ยวเราจะเก็บใบไปด้วยค่ะ เอาใบไป อบไก่ ตอนนี้ก็ครบหนึ่งชั่วโมงแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะมาอบกันเลยค่ะ พรจะใส่ใบหม่อนไปด้วยค่ะ เพื่อเพิ่มความกลมกล่อม แล้วก็ใส่เห็ดค่ะ ก็ปิดฝาอบเลยค่ะ ไฟที่ใช้นะคะ ตอนนี้ผ่านไป สิบห้า นาทีนะคะ ก็ค่อนข้างจะแห้งแล้วนะคะ กลับเลยค่ะ พอกลับไก่แล้วนะคะ ก็หรี่ไฟลงมาหน่อยค่ะ ตอนนี้ครบ ยี่สิบ นาทีแล้วค่ะ นี่ค่ะ โอเคค่ะ เราก็จะปิดไฟก่อนค่ะ แล้วเราก็จะมาเสิร์ฟกันเลย เสร็จแล้วค่ะ ไก่อบเห็ดเข็มทอง ทานกับเซลเลอรี่ สตรอเบอรี่ แล้วก็มัลเบอรี่ แก้เลี่ยนค่ะ หวังว่าคงจะชอบนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ช่อง Easy Doing หน่อยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ See you next video. Thank you for watching and subscribe. Bye.
ทานกับน้ำจิ้มด้วยค่ะ น้ำจิ้มอันนี้เป็นน้ำจิ้มชาบูนะคะ น้ำจิ้มเนื้อกระทะ หมูกระทะ น้ำจิ้มแจ่วฮ้อนได้หมดเลยค่ะ ไปดูได้ที่ลิงก์นะคะ ในวิดีโอก่อนหน้านี้ค่ะ